สวัสดีครับวันนี้ราชาทิพย์เนตรที่ปรึกษาโครงการราชาออนทัวร์อยู่ที่ห้องขุนช้างชั้นสามศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวคุณธรรมนะครับระดับจังหวัดครับโดยท่านรองผู้ว่าจังหวัดอภิญญาเราไปดูบรรยากาศข้างในเลยครับ วันที่ทุกคนรอคอยครับสามสิบกรกฎาคมที่ห้องขุนช้างอาคารสามศูนย์ราชการสุพรรณบุรีขณะนี้ทั้งสิบอันดับจากตัวแทนสิบอำเภอครับกำลังจะให้กรรมการเพื่อจับนะครับหมายเลขหรือคิวในการที่จะเข้าสู่การนำเสนอครับ ครับ นักเรียนทุกระดับชั้นก็จะจับหมายเลขนะครับกันก่อนนะครับอย่างยุติธรรมโดยมีคุณครูและก็ช่างกล้องจับเป็นจำนวนมากนี่คือระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนโยบายของท่านนภัสสุวรรณประทีปครับครับแล้วครับอีกสักครู่เราจะมาเฉลยหมายเลขกันครับส่วนหญิงได้คิวที่ห้าครับ
อ่าต่อไปค่ะ เจ็ด เจ็ดเดี๋ยวเพิ่งนะลูกหนูโรงเรียน
เปิด
วัดเทพอ่ะค่ะมาก่อนหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะโรงเรียน บรรหารหนึ่งหมายเลขสองค่ะ
วันนั้นหนึ่งหมายเลขสองครับ
โรงเรียนอู่ทองเก้า
อู่ทองหมายเลขเก้า
อู่ทองหมายเลขเก้า
เขาพนมนาง
วัดเขาพนางหมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสิบค่ะต่อไปค่ะ แปดค่ะ
อนุบาลยอดไม้งามแปดครับ
หนูลูก
วัดบางขวากหนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
เสร็จสิ้นนะครับ
ไม่
อะไรข้อสามสิบสองค่ะ
ท่านประธานครับ
ค่ะ
ค่ะก็อาจจะมีอยู่ภาคเดียว และภาคที่ขวานห้อง
นางพิจารณาและดุลพินิจปรึกษากันครับ
ก็อาจจะมีเขา
ว่าโรงเรียนนี้มีแปดห้องเรียน
สนกริษาครับ
นะคะอ่า
รายงานท่านประธาน
อ่าโรงเรียนอ่าห้องห้องอ่าปหนึ่งมีนักเรียน ห้องห้องที่หนึ่งนะคะมีนักเรียนมาสิบคนก็คัดมาหนึ่งคนครูประจำชั้นจะทราบว่าเด็กคนไหนที่มีอ่าความประพฤติครบทั้งสิบเอ็ดประการ
ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัดบางขวากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม
เริ่มการพิจารณาคัดเลือกระดับจังหวัดคนที่หนึ่งจากโรงเรียนวัดบางขวากครับ
ครอบครัวของกระผมมีสมาชิกทั้งหมดหกคนประกอบด้วยคุณพ่อของกระผมชื่อนายชนกมิสอีดและคุณแม่ของกระผมชื่อนางสาวจันจิรามิสอีดครอบครัวของกระผมยังมีคุณปู่คุณย่าและพี่สาวของกระผมด้วยครับ
ชิษณุพงศ์ครับ
คุณพ่อและคุณแม่จะคอยสอนกับผมเสมอว่าเด็กๆ นอกจากต้องเรียนรู้แล้วต้องหัดทำงานและทำความดีด้วยเพราะการทำงานจะช่วยให้เป็นคนดีที่มีความสามารถและความดีจะช่วยให้มีความสุขความเจริญและป้องกันตนไม่ให้ตกต่ำ
ท่านฝากอะไรไว้จำได้ไหมคะ
ท่านฝากเกี่ยวกับเกี่ยวกับเยาวชนคนดีศรีสุพรรณก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ็ดค่ะ ไม่พัวพันยาเสพติด ดิฉันมองเห็นโทษและพิษภัยของยาเสพติด จึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ และดิฉันได้ยังยังได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน เป็นการปะเป็นการป้องกันปัญหา และการแก้ไขปัญหายาเสพติด ปฏิบัติตามหลักเบญจศีลเบญจธรรมค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่ะ
บ้านเรือนและชุมชน ครอบครัวของน้องโฟกัสนะคะปลูกฝังให้น้องโฟกัสดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้าหน้าผม และการจัดระเบียบอุปกรณ์ภายในบ้านให้เรียบร้อย
มีทั้งหมด สิบเอ็ด ประการนะคะ ทีนี้ เอ่อ หนู หนูคิดว่า ข้อใดเป็นข้อที่สำคัญที่สุดที่จะนำมาพึงปฏิบัติ เอ่อ เพื่อที่จะให้ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ คุณธรรมครับ
อ่าสำหรับโฟกัสนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะข้อนี้ถ้าเราได้ไปยุ่งเกี่ยวเมื่อไหร่ จะทำให้เราไปทางที่เสียทันที
ถึงคิวของน้องสุภากรอุทาจากโรงเรียนบ้านทุ่งหนองแก้วอำเภอหนองยาไซครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภกรอุทาเป็นนักเรียนคุณธรรม อยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านทุ่งหนองแก้ว ผมมาจากครอบครัวอุทา ครอบครัวคุณธรรมครับ นี่คือโรงเรียนของผม ผอ.ของผมชื่อ ผอ.ศรีรุ่งเรืองตุลาครับ
น่ารักนะครับ เป็นเด็กรูปแบบนั้น
โรงเรียนของผมมีซอฟต์พาวเวอร์สองอย่างคือ รำวงสุพรรณบุรี และเยาวชนคนดีศรีสุพรรณครับ
อืม
ผมรำวงสุพรรณบุรีทุกเช้า ก่อนหลังเข้าแถวหน้าเสาธงเสร็จครับ มา มารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธาทีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกัน เชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกัน
เดี๋ยวหมดเวลานะลูก <laughs> สร้างบรรยากาศได้ดีครับ
โรงเรียนของผมมีกิจกรรมเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ
วิธีการใช้นำเสนอกับรูปแบบของสื่อ นั้นเด็กทุกวันนี้ถ้าได้รับการสนับสนุนและให้โอกาสก็จะมีความสามารถแบบที่เห็นเนี่ยครับ
เป้าหมายที่สิบเอ็ดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผมให้ ให้ความรู้กับน้องๆเกี่ยวกับป้ายจรา เกี่ยว
<laughs> น่ารักเดียวครับนะทำผิดอื้อนะครับ
เกี่ยวกับ ชุมชนว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นะ
Committee and Honor Grade. My name is Suthaporn Bunwong and a student in Mathayom six.
สุภพรบุญวงศ์จากสงวนหญิง ครับ
I'd like to welcome all committee and honor grade
และ โชว์ด้วย
here and feel deeply appreciate that you dedicate for time Lord this Moral Family Award evaluation of all of your comment and advice to myself and my family.
สปีด ภาษาอังกฤษนะครับ
Thank you million for your contribution. กราบนมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ หนูนางสาวสุธาพรบุญวงศ์นะคะ หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนสงวนหญิงค่ะ
เงงเงยสีไตรละเอยสะเอยระนา เอยเงงเงยพ่อแม่ละเยแลหึงเงเงยครูบาหึงเงเง
ตัวแทนโรงเรียนสุวรรณหญิงครับ สวดโอเอวิหารลาย
ยเทหึงเงเงยวะ
กับผมนายวงศธรองค์แสงงามครับนักเรียนโรงเรียนบางไม้รับจ้างรังสฤษดิ์อำเภอบางปะมาจังหวัด
วงสะท้อนครับ จากบางไม้ไหม้รัดรัดโอเคครับ
คือหนึ่งได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนวัดเทพสุทธาวาส
ปัญชลีดอกลั่นทมครับจาก โรงเรียนวัดเทพสุทธาวาสครับ
สอง จิตอาสาของโรงเรียนค่ะ สาม แข่งขันกีฬาประเภทวิ่งระดับจังหวัด สี่ แข่งขันครอสเวิร์ด ห้า แข่งขัน
เริ่มแล้วครับ อันนี้เป็นลำดับที่
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
แปดนะครับ
Good morning all audience.
เด็กหญิงณัฐมนต์สุขเอี่ยมจากอนุบาลยอดไม้งามเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
My name is ณัฐมนต์สุขเอี่ยมอายุเก้าปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลยอดไม้งาม อำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในวันนี้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการครอบครัวคุณธรรมค่ะ ครอบครัวของหนูประกอบไปด้วย คุณพ่อชื่อนายคงฤทธิ์กลิ่นน้ำหอม ปัจจุบันกำลังทำงานอยู่ที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณแม่ชื่อนางสาวลาลิสาสุขเอี่ยม
พ่อนี่เป็นลูกศิษย์พ่อราชันด้วยนะครับ
ปัจจุบันกำลังดูแลผลผลิตอินทผลัมอยู่ที่บ้านสวนคุณตาค่ะ ครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่คอยอบรมสั่งสอน หล่อหลอม ทำให้หนูเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
อ๋อ
สุภาพเรียบร้อย และยังปลูกฝังหนูเรื่องคุณลักษณะเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ สิบเอ็ด ประการค่ะ คุณลักษณะเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ สิบเอ็ด ประการ น้องเกรซได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวและโรงเรียน โดยเริ่มจากรักษาความสะอาดตัวของน้องเกรซเอง จิตอาสาต่อสถานศึกษา ชุมชน และสังคม ยามว่างน้องเกรซจะใช้เสียงของน้องเกรซให้เกิดประโยชน์ เช่น การเป็นจิตอาสาร่วมเป็นผู้สนับสนุนการทำงานในวันเด็กแห่งชาติของสนามบินนครสวรรค์ จิตอาสาร้องเพลงหาเงินบริจาคให้กับสมาคมศิลปินผู้สูงอายุจังหวัดสุพรรณบุรี จิตอาสาร้องเพลงถวายเสียงบนเรือไทยวัดเดิมบาง พร้อมทั้งนำเงินรางวัลที่ได้รับทั้งหมดร่วมทำบุญกับทางวัด จิตอาสาร้องเพลงที่ตลาดร้อยปี อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในรายการไมค์ทองคำสามวัย ทางช่องเวิร์คพอยท์ รางวัลนักเรียนสร้างชื่อเสียง ด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยประเภทการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเด็กๆทุกวันนี้
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ หนูชื่อนางสาวน้ำเพชรมากจัน
น้ำเพชรมากระจันจากโรงเรียนอู่ทองครับ
โรงเรียนอู่ทองเป็นตัวแทนนักเรียนครอบครัวคุณธรรมจากอำเภออู่ทองค่ะ ก่อนอื่นหนูขอแนะนำประวัติของตัวเองคร่าวๆนะคะ คือหนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ โดยแม่นะคะจะประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ และแม่นะคะจะสอนให้หนูประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนที่ดีค่ะ ตามหลักคุณธรรม สิบเอ็ด ประการของคนดีศรีสุพรรณค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ปีชดาสุขสวัสดิ์ครับจากอำเภอด่านช้างครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปรีชดาสุขสวัสดิ์ค่ะ
บ้านห้วยหินดำ
โรงเรียนบ้านห้วยหินดำ ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้หนูจะมานำเสนอครอบครัวคุณธรรมของหนูค่ะ
ท่านกำลังชมการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวคุณธรรมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
จำนวนสมาชิกในครอบครัวหนูมีสิบคนค่ะ
ใน
ประเด็นที่หนึ่งคุณลักษณะสิบเอ็ดประการของคนดีศรีสุพรรณ
วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยท่านรองผู้การจังหวัด
คุณลักษณะที่หนึ่งการดูแลรักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนและชุมชน
ครับอภิญญา เป็นประธาน
การดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย หนูจะดูแลรักษาความสะอาดร่างกายโดยการแต่งกายเรียบร้อย
ประกาศผลวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ แล้วก็ทำพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติโล่รางวัลที่
แต่งกายสะอาดค่ะการดูแลรักษาความสะอาดบ้าน หนูจะถูบ้านกวาดบ้านล้างจานซักเสื้อผ้าพับที่นอนก่อน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตื่นค่ะ
ครับ
และการดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน พี่ๆจะมีการจัดกิจกรรมเก็บขยะประจำเดือนค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ราชัน ออนทัวร์ในฐานะที่ปรึกษาโครงการ
คุณลักษณะที่สองจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ไม่ได้นำรายละเอียดเป็นผลเกี่ยวกับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
หนูจะเข้าร่วมกิจกรรมการปลูกป่า
เก็บมาเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจครอบครัวคุณธรรมจะเห็นว่า
การปลูกป่ารวมพลังลดโลกร้อนกับอบตวังยาวค่ะ
ไม่ได้มีลักษณะของการเก็บภาพผู้เข้าเป็นตัวแทนแต่ละอำเภอ
และครอบครัวหนูมีการจัดการขยะและมีถังขยะเปียกเพื่อกำจัดเศษอาหารค่ะ
มาได้เปรียบเสียเปรียบใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นภาพบรรยากาศเพื่อให้ทุกท่านได้ชม
และหนูก็เข้าร่วมกิจกรรม
ความตั้งใจของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
จิตอาสาเช่น การเก็บขยะในชุมชน สังคม สมาชิกในครอบครัวหนูนะคะ จะไปร่วมทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณะค่ะ
นี่เป็นคนสุดท้ายที่สิบอำเภอด่านช้างนะครับ
หนูเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะ และกิจกรรมจิตอาสาต่างๆครอบครัวหนูไปร่วมทำด้วยค่ะ
เราใช้วิธีการจับหมายเลขเรียงลำดับในการเข้ามานำเสนอ
กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์บริเวณโรงเรียนวัดและชุมชน
มีสามประเด็นในการที่จะพิจารณานะครับ ปฏิบัติตามกฎลักษณะของสิบเอ็ดประการ
บริเวณวัด หนูก็จะไปกวาดศาลาถูศาลาและล้างห้องน้ำให้วัดค่ะบริเวณชุมชนหนูก็จะไปทำความสะอาดลานวัฒนธรรมต้นไทรร้อยปีค่ะและเก็บขยะนอกหมู่บ้านค่ะ
นะครับแล้วก็มีจิตอาสาอย่างไรพร้อมทั้งได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครับ สามประเด็นนี้จะอยู่ในสายตาของกรรมการสอบสัมภาษณ์ผ่านพูดคุยนำเสนอ แล้วก็ PowerPoint เพิ่มเติม
บริเวณโรงเรียนพวกหนูก็จะเก็บ
ข้อนะ นิทานธรรมะนะ
นิทานธรรมะครับ
เนี่ยคุณธรรมเนี่ยค่ะ
นิทานนิทานเล่า
นะครับ กรรมการบอกขอตัวอย่างหน่อย
คุณธรรมเนี่ย เอ่อ มันอาจต้องเริ่มต้นจากการที่จะเป็นคนดี ศรีสุพรรณตามโครงการที่น้องเคย เคยทราบของจังหวัดสุพรรณ สิบเอ็ดประการน่ะน้องคิดว่าข้อใดคะเป็นข้อที่สำคัญที่สุด ที่เราพึงที่จะ